สำหรับนิสิตได้รับการประเมินว่าเป็นผู้ป่วยอยู่ในเกณฑ์สีเขียวและมีความพร้อมในการพักรักษาตัวที่บ้าน Home Isolation การกักตัวมีกำหนด 10 วันตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขนับจากวันที่ได้รับการยืนยันผลบวกทางโรงพยาบาลจะติดตามอาการผ่าน LINE HI โรงพยาบาลมน.คำแนะนำสำหรับการรับประทานยาท่านจะได้รับยาฟาวิพิราเวียสำหรับรับประทานจำนวน 5 วัน วันแรกคือวันที่มารับยาฟาวิพิราเวียมีข้อกำหนดให้ใช้ดังนี้ สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักตัวต่ำกว่า 90 กิโลกรัม วันที่ 1 หากได้รับยาก่อนเที่ยงให้รับประทาน 9 เม็ดหลังอาหาร และรับประทานอีกครั้ง 9 เม็ดเวลา 22 นาฬิกา หากได้รับยาหลังเที่ยงให้รับประทานยา 9 เม็ดหลังอาหาร จากนั้นรับประทานอีกครั้ง 9 เม็ดเวลา 24 นาฬิกา สำหรับวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ให้รับประทานเวลา 8 นาฬิกาจำนวน 4 เม็ดหลังอาหารเช้า และ 4 เม็ดหลังอาหารเย็นเวลา 20 นาฬิกาจนครบ 5 วัน สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 90 กิโลกรัม วันที่ 1 หากได้รับยาก่อนเที่ยงให้รับประทาน 12 เม็ดหลังอาหาร และรับประทานอีกครั้ง 12 เม็ดเวลา 22 นาฬิกา หากได้รับยาหลังเที่ยงให้รับประทานยา 12 เม็ดหลังอาหาร จากนั้นรับประทานอีกครั้ง 12 เม็ดเวลา 24 นาฬิกา ในวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ให้รับประทานเวลา 8 นาฬิกา 5 เม็ดหลังอาหารเช้า และ 5 เม็ดหลังอาหารเย็นเวลา 20 นาฬิกาจนครบ 5 วัน นอกจากนี้โรงพยาบาลได้จัดยาลดไข้และยาอมแก้เจ็บคอให้ท่านรับประทานตามอาการนอนพักมากๆและดื่มน้ำมากๆโรงพยาบาลมน.จัดเตรียมถุงสำหรับการดูแลตนเองที่บ้าน Home Isolation ประกอบด้วยวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ 1. ปรอทวัดไข้จำนวน 1 อัน 2. เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วจำนวน 1 อัน 3. หน้ากากอนามัย 15 ชิ้น 4. แอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน 1 ขวด 5. ถุงขยะสีดำจำนวน 10 ถุง 6. ถุงซิปจำนวน 10 ถุง 7. น้ำยาฆ่าเชื้อชนิดเข้มข้นจำนวน 1 ขวด 8. เอกสารแนะนำวิธีการดูแลตนเองที่บ้าน การรับประทานอาหารกรณีที่ท่านสามารถดูแลตนเองจัดซื้อจัดทำจัดหาอาหารได้นั้นให้ท่านรับประทานอาหารให้ตรงเวลาและถูกสุขลักษณะค่ะ กรณีที่ไม่สามารถดูแลตนเองได้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่การรายงานและการติดตามอาการให้ติดต่อสื่อสารและรายงานอาการทาง LINE HI โรงพยาบาลมน.ให้ถ่ายรูปส่งผลการวัดค่าออกซิเจนปลายนิ้วความดันโลหิตอัตราการเต้นของหัวใจชีพจรอุณหภูมิร่างกายส่งในไลน์วันละ 2 ครั้งเช้าเย็น ในการอ่านค่าออกซิเจนปลายนิ้ว มาตรฐานที่ดีจะอยู่ที่ 96 หากต่ำกว่านี้ให้ท่านนั่งพัก หายใจเข้าออกยาวๆ แล้ววัดซ้ำ หากค่าต่ำมาก ให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อประเมินอาการค่ะ กรณีถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงจากเดิมให้รายงานเข้ามาในไลน์ระบบจะเตือนให้เจ้าหน้าที่ทราบ เจ้าหน้าที่จะรีบติดต่อกลับเพื่อสอบถามอาการเพิ่มเติมค่ะ การจัดการขยะ กรณีขยะทั่วไปและเศษอาหารให้ใส่ลงในถุงดำแล้วราดน้ำยาฆ่าเชื้อ กรณีขยะติดเชื้อให้นำใส่ซองซิปก่อน เทน้ำยาราดลงไป ปิดซิปให้แน่น แล้วทิ้งลงในถุงดำ จากนั้นมัดปากถุงขยะให้แน่น เทน้ำยาราดที่ถุงขยะอีกครั้ง เพื่อฆ่าเชื้อไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้เก็บขยะ การรับเอกสารรับรองต่างๆ ในการกักตัว 10 วันจะมีเอกสารคำสั่งกักตัว ขอให้ท่านปฏิบัติโดยเคร่งครัด เมื่อครบ 10 วันแล้ว หากไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ก็ถือว่ารักษาหาย ให้นำใบกักตัวมาขอรับใบรับรองแพทย์ที่พรีเมียมคลินิก หากท่านประสงค์จะบริจาคเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วและปลอดวัดไข้ เพื่อให้ผู้ป่วยต่อไป ทางโรงพยาบาลขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงโดยเร็ววันนะคะ